ก็สวัสดีนะครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง L-Toon Channel นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว boxset ตัวมังงะตัวเก็บมังงะนะครับ ที่ผมทำเองนะครับผมก็ ช่วงนี้ boxset ออกมาเยอะเนอะแต่ราคานี่ค่อนข้างโหดเลยนะครับก็เลยตัดสินใจลองทำเองดูนะครับในเรื่องที่ตัวเองชอบนะครับซึ่งเรื่องแรกบล็อกแรกที่ผมทำอ่ะก็คือเรื่องนี้ครับ Death Note นะครับผม นี่ครับกล่องด้านในก็จะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็จะมีรูปด้านในนะครับ ด้านข้างเป็นไลท์กับ L นะครับผม ข้างหลังเป็นไลท์นะครับ นี่ครับเป็นยางามิไลท์แล้วก็ข้างบนเป็น ชื่อนะครับชื่อ Death Note ครับ ประมาณนี้นะครับเป็นกล่องแรกเลยครับที่ผมทำนะครับผม ก็เดี๋ยวจะลองใส่หนังสือให้ดูนะครับผมขออนุญาตหยิบหนังสือสักครู่ครับ หนังสือผมก็จะสภาพ เก่าๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันนานมากแล้วครับ เก่ามากครับห่อปกด้วย ตอนนั้นอันนี้แกะปกออกแล้วนะครับผม นี่ครับ ชื่อ ตอนนี้ผมทำไปได้3บล็อกแล้วนะครับมีเรื่องอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าผมทำเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็วัดขนาดวัดอะไรแล้วก็พอดีนะครับผม ก็ พอเข้าออกง่ายอยู่นะครับ ผมก็ทำเผื่อไว้หน่อยนะครับ นี่ครับ มันต้องตะแคงใส่อยู่นิดนึงนะครับนี่ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งตอนพอผมทำเสร็จเนี่ยผมว่าเอ๊ะ Death Note นี่ควรจะเป็นสีดำล้วนหรือเปล่านะผมก็เลยลองทำตัวกล่องใหม่บล็อกใหม่ดูนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ เอาไว้โชว์เฉยๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสี โทนสีใหม่ด้วยนะครับให้มันดำกว่าเดิมนะครับ นี่ครับมันก็จะ ดำกว่าเดิมอีกนะครับ ข้างล่างก็เป็นสีดำเพิ่มรูปไปอีกนิดนึงนะครับ ข้างในเป็นสีดำเลยนะครับ ก็นี่เรื่องแรกนะครับผมที่ผมทำ เรื่องที่สองนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเรื่องอะไรนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหยิบก่อนนะ มาแล้ว เรื่องนี้นะครับเรื่องนี้ผมอยากได้ boxset นานแล้วแต่หาซื้อไม่ได้นะครับ มีขายก็ราคาค่อนข้างแพงนะครับก็เลยทำเองซะเลยนะครับผมซึ่งก็มีข้อผิดพลาดอยู่นะครับ ตรงนี้ครับผมตั้งใจปริ้นรูปยาวมา แต่ว่าตรงนี้มันไม่ได้นะครับพอพับไปพับมุมไปพอพับมุมมามันขาดไปนะครับผม กล่องนี้ก็ เป็นแบบฝาพับนะครับแล้วก็ติดแม่เหล็กด้วย ตึ๊บ ข้างในก็ใส่หนังสือได้3เล่มพอดีนะครับผม แล้วก็มีตัวริบบิ้นเพื่อดึงหนังสือออกนะครับ ซึ่งผมเอาไฟลนริบบิ้นเนาะเพราะว่าตอนที่ตัดอะแล้วมันก็ขาดลุ่ยขาดลุ่ยขาดลุ่ยผมก็ไม่รู้จะทำไงนะครับเอาก็เลยเอาไฟลน ซึ่งมันก็ไม่สวยนะพอเอาไฟลนแล้วมันไม่สวยนะ ข้างบนข้างล่างเป็นสีเทานะครับข้างหลังเป็นหมู่บ้านนะครับรูปหมู่บ้านนะส่วนตรงสะพานนะครับ นี่ครับข้างในก็เป็นสีขาวอย่างนี้นะครับ คือทำค่อนข้างยากนะครับตรงช่วงพับเนี่ย ทำแล้วมันมีรอยมันมีอะไรนะครับเดี๋ยวจะเรื่องต่อๆไปเดี๋ยวจะหาวิธีแก้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะได้วิธีแก้หรือเปล่าเนาะ เนี่ยครับมันเปิดได้ไม่สุดนะครับเปิดได้แค่นี้เอง ก็ต้องค่อยๆใส่หนังสือไป ปึ๊บ ชึบ ปึ๊บเดี๋ยว โอเค3เล่มพับ แปะ โอเค เดี๋ยวมาดูเรื่องสุดท้ายที่ผมทำนะครับ เพิ่งทำเสร็จวันนี้เลย ซึ่งผมว่าอยากให้ทำทางสำนักพิมพ์ทำ boxset เรื่องนี้มากนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ทำมานะครับก็เลยทำเองเลยครับ นั่นก็คือเรื่องนี้ครับ Evangelion นะครับผมบล็อกใหญ่ๆเลยนะครับนี่ผมทำ คือทำ2บล็อกนะครับเพราะว่าทำบล็อกเดียวน้ำหนักมันหนักมากนะครับหนังสือใหญ่แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างหนักนะครับก็เลยทำแยกออกมาเป็น2บล็อกนะครับใส่1ถึง7แล้วก็8ถึง14นะครับผมก็ด้านข้างจะเป็นรูปนี้นะครับ แต่ละบล็อกทั้ง2บล็อกนี้รูปไม่เหมือนกันนะครับนี่ครับด้านข้างก็จะเป็นรูปประมาณนี้นะครับผม ด้านบนมาดูด้านบนของบล็อก1กันนะครับก็จะเป็นรูปนี้นะครับนี่ ครับ ด้านหลังเป็นนี่นะครับ ข้างล่างผมทำเป็นสีขาวนะผมว่ามันหนังสือสันปกมันสีขาวก็อยากจะทำเป็นสีขาวนะครับสีขาวล้วนข้างใน ก็สีขาวล้วนครับ อันนี้ข้างบนเป็นแบบนี้ครับ ข้างหลังเป็นแบบนี้ ซึ่งจุดเด่นของบล็อกตัวนี้ที่ผมตั้งใจทำเต็มที่เลยคือ ข้างบนจะเห็นว่าบล็อก1กับบล็อก2เนี่ย แน่มันเป็นภาพต่อกันนะครับ มีลูกเล่นแบบนี้นะครับ เป็นภาพต่อกันแบบนี้ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับผม แม่ไง ภาพต่อกันแบบนี้นะครับ ด้านข้างเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีนะครับ นี่เอ้าไม่ผิดฝั่งนะ บล็อก1กับบล็อก2เราชนกันปั๊บเป็นแบบนี้นะครับผม รูปใหญ่เลือกรูปอยู่นานเลยครับเพราะว่าเรื่องนี้รูปสวยๆเยอะมากครับ เดี๋ยวจะลองใส่หนังสือให้ดูนะครับสักครู่ครับขอหยิบหนังสือก่อน มาแล้ว ก็ จะเป็น1ถึง7เนาะแล้วก็8ถึง14นะครับ บล็อก1นี่ก็จะเป็น1ถึง7นะครับ คือเพราะมันเป็นสีขาวกับสีขาวแล้วมันค่อนข้างสวยนะครับ คือถ้าได้ไปเลือกหนังสือเองผมก็คงจะเลือกแบบสันตรงๆมาครับแต่นี่สั่งทางออนไลน์นะครับก็ อาจจะแบบไม่ตรงบ้างนะครับ สันมันก็จะแบบ ก็ไม่รู้ว่าถ้าไปเลือกเองต้องเลือกทีเดียว14เล่มจบเลยเนาะเพราะว่าถ้าทยอยเลือกก็คงจะไม่ตรงอยู่ดีนะครับ เสร็จแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวจะทยอยทำเรื่องที่ตัวเองอยากจะทำนะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับก็กดดูที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ